สวัสดีครับกลับสวัสดีครับพี่ต้องแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับวันนี้ก็ สวัสดีกันตอนสายๆนะครับสายๆวันนี้ <laughs> ได้ มาซื้ออะไหล่รถนะครับ แถวโกสุมรวมใจนะครับ เป็นของ Toyota Altis นะครับของแท้นะท่านแกะจากกล่องเมื่อกี้นี่เป็น Toyota นะ อันนี้เป็น ผมจะซื้อไปใส่รถผมนะครับตัวนี้เป็นตัว ดันโซ่นะครับตัวดันโซ่ดันโซ่คือตัวไหนนะครับ สำหรับท่านที่ใช้รถเก๋งนะครับ ตัวดันโซ่นี่ มันเป็นลักษณะที่เราเร่งนะครับเร่งแล้วมันจะดังแซกแซกขึ้นมาในเครื่องนะครับ ที่จริงมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับแต่ว่าใส่ไปนานๆนะมันอาจจะมีปัญหาแน่นอนนะครับมัน เป็นที่เครื่องหรืออะไรก็ตัวอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะผูกพันกันแน่นอน ผมก็เลยอยากจะเปลี่ยนออกนะครับเพราะว่าเราวิ่งไปแล้วเร่งเนี่ยบางทีมันก็ดังบางทีมันก็ไม่ดังมันทำให้เรา รำคาญนะครับผมก็เลย มาซื้อนะครับแถวโกสุมรวมใจนะครับย่านโกสุมร้าน อะไรดูบิน ร้านวิโรจน์นะครับร้านวิโรจน์นะหาไม่ยาก ตัวนี้เท่าไหร่นะครับตัวนี้700 บาทนะครับ700 บาทยังไม่รวมค่าแรงนะครับค่าแรงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไป น่าจะไม่นานหรอกครับนะผมจะเข้าไปให้เฮียมานพใส่ให้นะครับไม่รู้แกว่างหรือเปล่าครับนัดแกนี่วันเสาร์ วันเสาร์ก็ไม่ว่างวันเสาร์ก็ไปสาย5ก็เข้าบ้านครับมาบ่าย วันอาทิตย์ ก็ได้เหมาไป <laughs> จันทบุรีก็ค่ำอีกนะครับ อันนี้เป็นวันธรรมดานะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าไม่ได้นัดแกไว้แต่ว่ามาส่งผู้โดยสารแล้วก็เลยมาซื้ออะไรนะครับ สำหรับวิ่งรถเมื่อเช้าออกมาตี 5นะครับเมื่อเช้าออกมาสายนะครับตี 5ได้เงิน800 บาทนะครับ800 บาทวิ่งรถไป150 กิโลนะครับ ก็จะเข้าไปทำรถเดี๋ยวเข้าไปคุยกับเฮียมานพ ในอู่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมเยียน อู่แกด้วยนะครับพาท่านเดี๋ยวซื้ออะไรแล้วก็พาท่านไปดูด้วยซ่อมรถด้วยนะครับว่า ซ่อมยังไงเปลี่ยนง่ายไหมนะครับสำหรับตัวดันโซ่นะครับมันดังแทรกๆในเครื่องนั่นแหละ
ก่อน จะมีโควิดแม่งว่าหาเงินยากนะเจอโควิดเข้าไปเนี่ยโอ้โห ไม่อยากจะเอ่ย
เขามีที่ไอเนี่ยขายไหมพี่
ไม่มี ไม่กันโคลงก็เบ้าโช้ค
เป้าโชกมันไม่น่านะไม่โชกมันก็แน่น
เออเบ้าโช้คกูเปลี่ยนไหมแล้วเนี่ยน่าจะเป็นโช้ค
ใช่
เอา
เอาตัวดันโซ่นี่มันไม่ได้อยู่ในเครื่องเหรอพี่เราไม่ได้เปิดฝาเครื่องเหรอ
ไม่อยู่ข้าง
มันอยู่ข้างล่างเหรอ
อยู่ข้างเครื่อง
นี่น้ำอะไรน้ำมันอะไร
ข้างดิ มันที่คาอยู่เลยตัว
นึกว่าน้ำมันอันนี้
มันยิงน็อตตัวนี้ไหนวะ ต้องมีไว้อยู่
ตัวเดียวกันหรือเปล่าพี่
เดี๋ยวกันดิ
อ๋ออันนี้ตัวเก่ามันที่ว่ามันดังไอ้ตัวนี้มันไม่เด้งขึ้นมาดันใช่ไหม
ไม่ใช่มันยืดหยุ่นได้เยอะ
เอาเหรอ
เออ
มันคล้ายๆว่ามันอ่อนใช่ไหม
อืมล้า
เออ เอาไว้ให้อีทมันไปเปลี่ยน
ช่วงล่างแม่งดังอย่างแรงเลย มันยังว่าขับได้ขับได้
<laughs> เน้นรถผมไม่ได้นะบอกโอ้ยทำทำไมมันบอก
ก็ ซ่อมก็นู่นนี่นั่น
โอ้ยไฟว่างขึ้นก็ไปได้แล้วพูด <laughs>
เดินความ
ง่ายนะครับ ถอดออกตรงข้างล่าง
ปล่อยให้พังพังพังเดี๋ยวข้างในเลยครับ
ตรงนี้ อันนี้เป็นตัวที่ถอดออกนะครับตัวนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เหนื่อยไหมจ๊ะ
ตัวจากรถเนี่ย จะเป็นตัวดันโซ่ตัวเนี้ยปิ๊กปิ๊กปิ๊ก มันไม่แข็งพอถ้ามันแข็งมันจะดันถ้ามันไม่ดันปุ๊บมันจะดัง เนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้มันเขาเรียกสปริงมัน อ่อนนะมันอ่อนสปริงมันอ่อน ไอ้ร้านยางที่พี่พาผมไปเปลี่ยนผมจำทางไม่ได้มันไปรอดตรงไหน ร้านยางที่พี่พาผมไปเปลี่ยน จำได้แค่ว่าไปพระรามสี่ไปลอดใต้สะพานไอ้นั่นน่ะแล้วก็ไปยังไง
นี่มึงวิ่งไปถึง เส้น3 ที่ 5ใช่ไหม
ครับ
เส้นไอเส้น3 ที่ 5โรงแรมนี้อยู่ซ้ายมือโรเยนพอโรงแรมอยู่ซ้ายมือปุ๊บมึงตบเข้าเลย
อ่า ซ้าย
มึงตบเข้าซ้ายแล้วลอดใต้สะพานยิงตรงเลาะคลองเลย
รู้แค่นั้นแหละแล้วทีนี้ไปเลี้ยวตรงไหนอีก
พอเลาะคลองไปปุ๊บ มันจะเป็นหัวโค้ง
อ่า
แล้วโค้งทีนึงวิ่งไปหน่อยก็เจอ
ใต้สะพานนะ
หา
มันต้องเลี้ยวใต้สะพานไม่ใช่เหรอ
เลี้ยวเนี่ย
นั่นแหละผมหลงตรงนั้นแหละ
นี่ไปเอาอะไร
เปลี่ยนยางหลังไงสมมุติไง
อ๋อ
เผื่อเขาถามไงสมาชิกเขาถามไง
เดี๋ยวกูเขียนแผนที่ให้
เดี๋ยวพี่ที่ดู ที่ได้กดติดตามผมทางช่อง YouTube ร้านยางนะครับที่ผมเคยไปเปลี่ยนยางกับพี่ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับผมหลงทางนะพี่ <laughs> ที่ร้านยางเดี๋ยวจะบอกสมาชิกเข้าไปเปลี่ยนด้วยเพราะพอดีมีคนมาถามผม หลายคนว่า ร้านยางอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าพี่เขาเคยติดตามช่อง YouTube ผมอยู่ที่ผมไปเปลี่ยนร้านพี่นะพี่ ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยหลงทางครับตรงกลับรถนั่นแหละนะครับ ร้อยแล้วครับใส่ล้อแล้วนะครับ แล้วรอให้กาวแห้งค่อยสตาร์ท เครื่องแต่เอาไปกับเฮียนะครับเกือบปีแล้วยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ย ไม่ได้ล้างเลยครับ มีน้ำกันขายไหมพี่
ฮะ
มีน้ำกันขายไหม
อะไรนะ
น้ำกันมีขายไหม
อะไรวะ อะไรนะ
มีน้ำกันขายไหม
น้ำกัน
เออ
ไม่มี
ไม่เป็นไรงั้นผมไปซื้อข้างนอกก็ได้
ไม่เอา สักพักมัน
เป่ากล้องด้วย
ฮะ
เป่ากล้องด้วย <laughs> มาแล้วก็เอาให้คุ้มเลยนะครับเดี๋ยวเป่ากล้องก่อนครับ โอ้ ใช้ได้นะครับเนี่ย เปลี่ยนยกชุดเลย
มอเตอร์ไซค์ต้องให้จบ
ของแท้เขาเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วไม่เอาอ่ะ
ของโตโยต้าเลยนะเนี่ย
โตต้า
ของคันนั้นนะครับเอาติดเหมือนกันปี15ลูกค้าเขามาจากอุดรนเปลี่ยนยกชุดเลย เอาติดนะครับ เอานี้ที่ตัวนี้มันจำเป็นต้องเปลี่ยนด้วยเหรอพี่นกเนี่ย
ไหน
ตัวปีกนกเนี่ย
ก็เปลี่ยนหมดไง
อ๋อเขาเปลี่ยนออกเลย
ใช่
เอาให้หายไปเลย
มันกระด้างฝั่งกระด้างมันไม่นิ่ม
อ๋อ เด็กมันโดนความร้อนเนาะ
แต่พวกเราแท็กซี่เป็นยังไงก็ได้
ใช่
ขอให้กระด้างไงไม่กลัวขอให้มันไม่ดังแล้วกัน
มันไม่ดังก็พอแล้ว
ต่างกันไง
ของแท้เลย เปลี่ยนช่วงล่างมันหมดเลย มอเตอร์พัดลมก็เปลี่ยน
เดี๋ยวอาเฮียจัด
โอ้
คือแค่ปล่อยมือแม่งแวกเข้าซ้ายอ่ะ
นี่
โอ้ยกทั้งยวงเลย เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูนะครับ รถเถ้าแก่นี่เข้ามาไม่ขาดสายมั้ง เออ แต่ลักษณะนี้มันจะไม่ค่อยเราจะไม่รู้หรอกครับเราจะไปดูตอนที่เราเร่งจังหวะเราเร่งเราแซง หรือว่าอะไรมันจะดังแซกแซกหรือว่าตอนเท้าเนี่ยสตาร์ทเนี่ยมันจะดังแชกแชกออกมาแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ยังไม่ได้ขับครับ
ก็แหวกมันต้องเหนียว กับแหวก
เท่าไหร่พี่
นะ
ฮะ ไม่เอาอ่ะ ขอบคุณครับถ้างั้นขอบคุณครับ เถ้าแก่ไม่คิดตังค์นะครับเที่ยวนี้ ซ่อมฟรีนะครับ แต่วันที่ห้าค่อยมาคุยกับแกอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่เห็นยังพ่อใหญ่ อ๋อถ่ายตัวแกกันก่อนขอบคุณครับเฮียกลับแล้วครับ ผมลืมพูดให้ท่านฟังนะครับ ตอนขับออกมายังไม่ได้ สัมผัสนะครับแต่นี่ตอนขับเวลาเรากดคันเร่งนะครับปกติเนี่ยผมกดนี่ปุ๊บ หรือเวลาเราจะแซงเนี่ย มันจะดังแซกแซกกดปุ๊บมันจะดังกดปุ๊บมันจะดังเลยคันเร่งแต่ ไม่ดังนะครับตอนนี้ไม่ดัง เรากดคันเร่งก็ไม่ดังนะครับเวลาแซงมันก็ไม่ดังมันจะเงียบเลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับได้ของดีนะครับ ซ่อมก็ ซ่อมฟรีนะครับ <laughs> นะครับก็โอเคเลยแหละเนี่ยพอปกติเหยียบคันเร่งแซงแล้วมันจะดังแซกแซกนะครับอันนี้ไม่ดังนะครับเงียบเงียบกริบเลยนะครับ ลืมบอกเมื่อกี้ยังไม่ได้รีวิวตอนขับไง ผมเห็นบางท่านนะท่านนะหรือว่าเพื่อนสมาชิกนะครับ ไม่ทราบว่าท่านสมาชิก <laughs> คิดเหมือนผมไหมนะครับ แต่นี่ผมเอาเรื่องจริงมาพูดนะท่าน ไอ้คนเรานะครับถ้าเราขับรถเนี่ยมันทุกคนนั่นแหละครับมันก็อยาก ขับรถดีรถเงียบก็คือว่า สภาพรถดีอ่ะเอาง่ายๆนะครับคนเช่า ก็อยากขับรถดีนะครับรถสภาพดีไม่ดังอย่างเงี้ย แต่บางคนนะครับผมพูดเรื่องจริงนี่แหละครับผมเห็น <laughs> ตามที่จอดด้วยกันนะที่รับผู้โดยสารแหละครับ เวลาเลี้ยวก็แกะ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 หัวเผาไปแล้วหัวกะโหลกเผาไปก็ดังบ้างกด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 บ้าง ช่วงล่างตกหลุมกกกลกกลกเงี้ย ผมก็มานั่งขำอยู่คนเดียวทำไมเขาขับไปได้ทำไมเขาไปได้อะผมมานั่งคิดนะครับหรือว่า มันค่าเช่า <laughs> มันขนาดนั้นเลยเหรอประมาณนั้นนะครับ นะอันนี้ผมพูดเรื่องจริงใช่ไหมท่านหรือว่าท่านไม่เป็นเหมือนอย่างที่ผมพูด ผมว่าเป็นเรื่องจริงนะที่จะเจอบ่อยๆเนี่ยโอ้โหขับไปนี่กลอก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 เวลาเลี้ยวทีไรเนี่ยโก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 โอ้โห เชื่อไปได้ยังไงสมาชิก ถ้าผู้โดยสารพูดได้นะ ผู้โดยสารเขาก็ขึ้นรถไปแล้วแหละใช่ไหมล่ะท่านโอ้โห กูไม่น่าขึ้นรถผิดคันเลยประมาณนี้นะครับ <laughs> ส่วนมากผมเห็นในปั๊มนะออกจากปั๊มหรือว่าจอดกินข้าวด้วยกันประมาณเนี้ย แกเลี้ยวแต่ละทีเนี่ยหัวเพามันดังอ่ะกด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 ตกหลุมก็กลักกลักบุดปีกนกอะไรอย่างเงี้ย ผมจะสงสารผู้โดยสารนะครับผมไม่ได้ว่าให้ท่านนะอันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะท่านนะ ทุกคนนะครับ คนขับรถน่ะเขาก็อยากขับรถนิ่มรถอะไรนั่นแหละท่าน ฉะนั้นอะไรเราซ่อมได้ก็ซ่อมไปเถอะท่านนะแต่ก็สำหรับแท็กซี่ไทยนะตั้งแต่ขับรถมา 20 ปีเนี่ย เรื่องรถซ่อมรถเนี่ย ผมจะให้ความสำคัญของรถมากนะครับ ไม่มีกินก็ช่างขอให้ได้ซ่อมได้ทำนะครับ ก็คือ เอาให้ดีไว้ก่อนนะครับ ไม่มีค่อยว่ากันใหม่นะครับ เป็นประมาณนั้นนะครับ ไม่มีก็เซ็นไงครับ <laughs> เนาะ <laughs> เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะลองวิ่งดูนะครับกำลังจะออกมานะครับ พอดีมาให้เฮีย มานพใส่ให้นะครับอู่วิภาวดี27แก ไม่คิดตังค์นะครับ <laughs> แต่ก็ต้องรอนานหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรครับ นี่หน่อยแกก็ไม่คิดหรอกครับ แต่ถ้า หนักๆแกค่อยคิดนะครับ มันก็ถอดไม่ยากนะแต่เราทำไม่เป็นหรอกนะครับขนาดเมื่อกี้ผม ถอดกรองมาเป่า ถอดออกมาแล้วยังใส่ไม่เป็นเลย <laughs> ก็กรองอากาศนะครับ <laughs> เพื่อจะใส่ได้ก็กลับไปกลับมานั่นแหละ <laughs> นะครับ อันนี้ตอนบ่ายแล้วนะครับ ก็สรุปวันนี้โอ้ไม่ได้เงินเลยท่านไม่เหลือเลย ซื้ออันนี้มา700มาเปลี่ยน แต่ถ้าเฮียเอาค่าแรงเนี่ยก็ต้องได้ จ่ายอีกดีเฮียแกไม่เอาค่าแรงนะครับ ก็เลยสบายหน่อยนะครับ กับข้าวก็ยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับ <laughs> เหลือตังค์อยู่110 บาทนะครับเช้าวิ่งรถได้800ซื้อตัวดันโซ่ไป700แน่แก๊สยังไม่เติมอีก วิ่งรถไปตั้ง220 กิโลนู่นนะท่าน ขาดทุนครับวันนี้ขาดทุนแน่นอนนะครับ ขาดทุนนะครับ ก็นั่นแหละครับ ท่านใดที่อยากจะเข้ามาซ่อมรถกับเฮียมานพนะครับ ก็ เป็นวิภาวดี 27 นะท่านนะ ถ้าท่านไม่รู้ยังไงท่านก็โทรมาสอบถามผมก็ได้ เข้ามาในซอยแล้วค่อยโทรมาผมว่า ไปอู่เฮียมานพไปทางไหนนะครับ มันคงหาไม่ยากหรอกครับ หาไม่ยาก เข้ามาแล้วก็มี2ซอยแค่นั้นเองซอยวิภาวดี 27ยัง ว่าจะซื้อเกาเหลานะท่านไปกิน ในซอยนี้ ที่จริงซอยนี้ผมอยู่ซอยนี้นะท่าน แต่ว่าที่คลิปก่อนๆผมเคยบอกว่าผมอยู่วิภาวดี 27หลายท่านสอบถามผมไม่ได้อยู่แล้วนะท่านนะ ผมย้ายไปอยู่แถวพระราม 5นะท่านนะ ผมย้ายห้องแล้วนะท่านนะ <laughs> หลายท่านว่าผมพี่อยู่ไหนผมจะไปเล่นกับพี่ ผมอยู่พระราม 5แล้วนะครับ แต่ซอยเนี่ยเป็นซอยที่ผมเคยอยู่เฮียเขาอยู่นะครับ ผมก็เลย เข้ามาหาแกนะครับ โอเคครับท่าน คลิปนี้ก็เอาเรื่องซ่อมรถซ่อมรามาฝากท่านนะครับ เดี๋ยว ไม่ขายอีก เราก็ไม่ดูอะไรเลยนะ มัน ไม่ขายอีกนะครับ จะหากินก็ยังบาก แกไม่ขายข้าวไปไหนติดโควิดหรือเปล่า <laughs> ก็จะเลี้ยวจอดอย่างเดียวเลยแกไม่ขายต้องไปหาซื้อแถวบ้านนั่นแหละครับทั้งนั้น โอเคครับ คลิปนี้ก็ ฝากท่านเอาไว้แค่นี้นะครับ ทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแท็กซี่ไทย ออนทัวร์นะครับ วันนี้เอาคลิปเกี่ยวกับการซ่อมรถซ่อมลานะครับ ตัวนี้มันดังเนี่ยแซกๆนี่มันคืออะไร แล้วก็ท่านที่ขับอัลติสหรือว่าไม่ใช่อัลติสรถที่มันดังตัวดันโซ่ก็คือตัวนี้แหละครับแต่ก็แพงหน่อยนะครับ มันรำคาญนะครับ ก็เลยเปลี่ยนออกนะครับ โอเคครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีมีชัยนะครับ ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่านนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากโรคภัยโควิดนะครับ ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับกับสวัสดีครับ